เจ้าไงเนาะ
นะ
บอกตาม ไอ้เจ้า โอ้ยมันต้องลิกจะไปรุ่นเนาะ
นายโน่เลย อ๋อ
ไอ้นอกมันเนาะ
มา มาบ้านหมดไทยมาน้อง รถผ่านสมัยเหรอ
ไอ้นอกมันไงเนาะรถเดินของคลิกของเจ้าของก็รุ่นเวีย
<laughs>
ไอ้รถไปเจอกันเลยแม่โอ้ยจะน้อง
อืม เจ้าน้องตัวตลาดก็เลยรถพังเลยเวทายสัน ไร้สังกัดอ่ะ ไร้สังกัด <laughs>
วนโมรายไทยเลยแต่ไม่เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไร้สังกัดดังซึ้งฮะ วันนี้เรามาดูทีมงานใหญ่ครับพี่น้อง ทีมงานใหญ่ จัดชุดใหญ่ครับ มีแต่รถสิบล้อวิ่ง เป็นงานน่าจะเป็นอ่า อ่างานหลวง หลายไร่ครับ ตอนนี้อยู่กับอ่า เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี ครับหรือว่าเจ้าดูซานนะพี่น้อง อ่ะ โอ้เดินไปไหนนุ่น มาเป็นชุดหรือเปล่าครับเมื่อกี้สิบล้อเต็มเลย ไปหายหมดเลยเนี่ย โอ้เดินไปไหนนุ่นอ่ะ งานถมเยอะมากครับตรงนี้ดูครับเต็มเลยฮะ เยอะมากตรงนี้ ใช้รถแมคโครครับ เคลียร์เกลี่ยใช้รถแมคโครส่วนรถไถนี่ เพราะว่าเขาถมหลายที่นะ ถมหลายที่หลายงานนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับตรงนู้นอ่ะ แต่ก่อนเป็นป่ายูคานะตรงนี้ เอาป่ายูคาออกนะครับแล้วก็ถมที่เลย อ่ะนี่ฮะรถขุดขนาดกลางครับ เอส วาย เอส วาย สามหนึ่ง สามหนึ่งสามห้า ซี ฮะคันนี้ ทำงานอ่าเคลียร์ลิง อ่าจากรถสิบล้อที่มาเทดินนะครับ เจ้า อ่า เอส วาย คันนี้ อ่ามี roller มี carrier carrier ตัวบนตัวเดียวนะครับ carrier ตัวบนตัวเดียว เป็นรถขุดขนาดกลางครับพี่น้อง เป็นรถขุดขนาดกลาง อ่าใช้งานก็คล่องแคล่วว่องไวครับ สำหรับนักเลงรถขุดที่ อ่ากำลังหามองอ่ากำลังมองหารถอยู่นะฮะ หุ่นสวยดีครับ ซานี่ฮะซานี่ ซานี่ เอส วาย หนึ่งสามห้าฮะ ทำงานคล่องแคล่วว่องไวครับ roller ด้านล่างน่าจะ เอ่อเจ็ดตัวหรือเปล่าตรงกาดนั้นมี roller ไหม ถ้ามีก็เป็นเจ็ดตัวนะครับ carrier หนึ่งตัว ด้านบน สดทรงองเอวสวยงามครับกระทัดรัดเป็นมีตัวแยกมาพร้อมนะครับ มีตัวแยกมาพร้อม อ่าใช้ ใช้รถ ใช้รถแมคโครครับใช้รถแมคโครเคลียร์ลิงตรงนี้ฮะ พื้นที่ พื้นที่เยอะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าหัวคอปเตอร์ฮะโกเบโก้ครับคันนี้ จอดรอครับจอดรอด้านบน ซึ่งอ่าขึ้นมาเทด้านบนได้ครับตรงนี้เทด้านบนได้เทด้านล่างได้ครับ โอ้ เจ้านี้งานเยอะมาก เต็มเลยครับฝั่งนู้นก็ใช่ครับฝั่งนู้นก็เริ่มที่จะ อ่าปลูกยูคาแล้วก็ตัดยูคาออกตรงนี้ก็ตัดยูคาออกครับตรงนี้ อากาศร้อนมากเลยครับ ไม่รู้ว่า รถไถไปไหนหมดนะครับ รถไถไม่เห็นฮะต้องใช้รถ ต้องใช้รถแมคโครครับเดินเกลี่ยครับ เดินปัดเดินเกลี่ยนะ ก็สบายเหมือนกันครับเวลารถติดรถอะไรก็จะง่ายหน่อยครับ ทีมงานหกล้อไปเงียบเลยครับสงสัยจะมาเป็นชุดไปเป็นชุดนะครับ เงียบเลย โอ้คนขับนี่น่าจะ คนขับนี่น่าจะอายุอ่าเยอะแล้วเหมือนกันนะครับคนขับ มองดูจากอ่าด้านในนะครับ เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี กระทัดรัด มีตัว แยกพร้อมนะครับ ติดมามีตัวแยกพร้อมมาเลย โอ้โหแกเอาจนเรียบกริบเลยนะครับพี่น้อง ถ้าคนทำงานแบบนี้น่าจะคนทำงานแบบละเอียดนะ เนี่ยขนาดรถสิบล้อวิ่งนะครับ ขนาดรถสิบล้อวิ่งนะแกจะต้องจัด จนเรียบปิ๊บเลยครับดูครับ เอาจนเรียบปิ๊บเลยฮะ เดินย่ำให้ด้วยฮะ ต้องรอรถสิบล้อครับรอรถสิบล้อมาตอนนี้ก็กำลังเดินย่ำทำทางให้นะครับ ทำทางให้ อ่าเคลิงสองคันนะครับ นะฮะคันนี้ก็จะเป็น เอ่อ โอ้คันนี้นี่รุ่นคุณปู่แล้วครับ คันนี้รุ่นคุณปู่แล้ว เคลิงสองคันครับคันนี้จะเป็นหัวคอปเตอร์นะรถตัวนี้นะ ตัวใหญ่ครับ รุ่นรุ่นปู่นะครับตัวนี้รุ่นปู่แล้ว อ่ะมาแล้วฮะ พี่ใหญ่ใจสปอร์ตครับ ขึ้นด้านบนเหรอ โอ้ โอ้ฝุ่นกุ้มมาเลยครับพี่น้อง ฝุ่นกุ้มมาเลย โอ้โห โอ้โห ฝุ่นขนาดนี้กรองต้องดูแลอย่างดีครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด ฮะ อีซูซูครับ เสียงโหดจัด คอข้างครับทั้งเลนนะฮะคันนี้ โอ้ร้อน ไปหนืดๆครับสบายๆฮะ ต้องเปิดประตูช่วยครับ เสียมหน่วย โอ้ดินแข็งครับดินแน่นมากปุ๊บ ดินแน่นมากเลยฮะ สบายๆครับแต่ว่า อ่าอ่ะ แต่ว่าดินอย่างนี้นี่รู้สึกจะติดกระบะดีมากนะครับ โอ้ไม่ค่อยออกเลยเห็นไหมฮะมันจะติดกระบะเทไม่ค่อยออกต้องเขย่าเนาะต้องขยมต้องเขย่านิดนึงนะครับ โอ้ โอ้ฟึ่ง โอ้ ไปแล้วครับ ไปอีกหนึ่งคันครับพี่น้องคันนี้ จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ โอ้ยตัวใหม่ครับคันนี้ ใช้ท่อออกข้างจะเป็นรถลากพ่วงจะส่วนมากนะครับมีลำโพงลากพ่วงนะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ อ้าวฝั่งนู้นโบกให้ไปนู้นนะครับ ไปแล้วครับ อ๋อ โอ้ บีบแตรฮะ รถแมคโครต้องช่วยบีบแตรครับ กลัวมันจะจมนะ อ่ะเจ้า ยักษ์ใหญ่นี่ก็เริ่มทำงานแล้วครับเริ่มทำงานแล้ว ไม่มีแอร์ด้วยครับโอ้โห ร้อนมากเลยจนฝากระโปรงก็จะเอาถัง กั้นไว้นะฮะตอนนั้น โอ้เทออกคันนี้เทไม่มีติดกระบะเลยครับ ปุ้ม โอ้ย คันโน้นน่าจะติดติดกระบะครับต้องลงมาแซะนะครับเนาะ คันนี้สบายเลยเทหมดเลยเกลี้ยงครับ วันนี้จัดไปครับพี่ใหญ่โอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ จอดแซกกระบะด้วยหรือเปล่าครับคันนี้ ทำงานแพ็คคู่ครับแมคโคร ดินน่าจะติดกระบะเยอะครับ ต้องลงมาแซะก่อนนะฮะต้องลงมาแซะก่อน